อันนี้นะครับ อันนี้คือโมเดลสะพานขึงครับ หลักการทำงานของสะพานขึงคือ การที่น้ำหนักจะถ่ายเทไปที่จุดศูนย์กลางโดยผ่าน เชือกเคเบิลนะครับ ตัวอย่างการทดลองนี้นะครับ จะสังเกตว่าเชือกตรงนี้มันจะตึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากน้ำหนักตรงเนี้ยมันถ่ายเทไปที่จุดศูนย์กลาง ทำให้เชือกมันตึงขึ้นนะครับ สะพานขึงนะครับสะพานขึงเป็นสะพานที่เหมาะกับความกว้างของแม่น้ำระดับกลางนะครับ จะมีความยาวมากกว่าสะพานยื่น และมีความสั้นมากกว่าสะพานแขวนนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดเราใช้แบบสะพานยื่นในช่วงระดับกลางมันจะมีน้ำหนักมากเกินไป แต่ถ้าเราใช้แบบสะพานแขวน ถ้าเป็นแบบช่วงสั้นๆจะใช้งบประมาณมาก สะพานขึงเลยตอบโจทย์ที่ว่า เหมาะสมที่สุดนะครับ ประเทศไทยเป็นมีแม่น้ำเป็นระดับกลางเป็นส่วนใหญ่ทำให้ ใช้สะพาน ขึง แล้วก็ ส่วนมากถ้าที่เห็นได้ก็มีสะพานพระรามเก้าสะพานพระรามแปดสะพานกาญจนาภิเษก สะพานขึงที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ คือสะพานอุสกี้ประเทศรัสเซียนะครับ